เราสิมาสามโมงเลยทุกคน สวัสดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกสองอ่าเกสรสาวผู้ไทย channel จ้ะทุกคน นี่มื้อนี้น้องเกมมีอุปกรณ์ ที่มาเฮ็ดย่างไก่ทุกคนกับตานาง นี่ โคนบักเยอะเลยทุกคน มื้อนี้นะเฮาสิมาย่างอยู่ทางอันนี้นี่เนาะเพราะว่า หน้าน้องเกมันเคอเฮิรนคนเลยทุกคน ทุกคนสิสังเกตเห็นทางหลังก็สิเป็นเฮิรนมาเลย แล้วเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลยทุกคนคันว่าบอกข้างเนื้อเป็ดไก่จะเอากินข้าว ไปทุกคนเนี่ยลืมเขาก็เจเดี๋ยวน้องเกดสิพาไปเอ็ดอันย่างไก่อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะปะ ไปกันเลยจ้า อันนี้อ้ายเขาน้องเกมาก่อน มาได้ใกล้มาได้ไก่ทุกคนพอดี ไก่เห็นแล้วไก่เล่นเอามากินก็ได้ โอ้โอ้ ระวังเด้อจ้า โคนบางใหญ่ทุกคน หน้าเฮากับผู้ ถือว่ายาวสมโคนเฮาสิข้างแต่พี่เธอนี้เนาะจนฮอดเกลียวไปพูนเลยทุกคน จนฮอดไปพูน ประมาณหกเฮอได้ทุกคนเพราะมันเป็นหน้าแคมบ้านเบิ่งข้าวน้องเก๋ข้างหลังนี่กันล้มมาเลยทุกคนเลยเกี่ยวกันเนี่ยแล้วนี่ ก็น้องเก๋มาถ่ายคลิปรีวิวเขาตอนนั้นน่ะ ข้าวน้ำมันสีกายหูก็มีแต่ตัวนี้นะ สีเพลงอยู่ตาน้องเก๋เนาะเข้าล้มนี่สีเกี่ยวยากสุดทุกคนเลยคันแบบมันล้มไปกันไปไปกันมาเนี่ยนี่แห้งเต็กสุดยอดความยากคันมันไปทางเดียวมันสีสบายเนี่ยทุกคน นี่เนาะ อ่ะน้องเก๋เพิ่นก็ ซักลักไว้ละ แต่ว่ายังไม่ทันโทรค่ะลักอะให้น้องเก๋สิไปอันนั้นก่อน เอาเอาเตาะมานำ สิไปมางก่อนได้ทุกคนเอ้ยบัดนี้ มันมีอะไรบ้างเนี่ยนี่ ไปทุกคน ซอยกันเนาะ น้องเกสไปมางแต่ผู้แหละทางทำอีถูก มาเลยตามมาเลย ป้าดบรรยากาศดีดี ยามแรง มาอันนี้ก็ประมาณสี่โมงแล้ว ฝั่งนี้สิเป็นหน้าหน้าผู้อื่นหน้าเขาเจ้าหน้าทางนี้สิเป็นหน้าน้องเกเลยทุกคน สีขั้นกลาง นี่ก็เป็นหน้า เป็นหน้าเขาเจ้าได้ไก่นะมากินข้าวแล้วทุกคนพู มาทันในย่างแล้วซ้ำ โหเห็นอยู่บ่ตัวจิ๋วๆนะ มากินก็แล้วมาทันย่างแล้วทำกะ เพราะสาเหตุนี้นะคะมันแก่ติ๊กแล้วเพิ่นสิมากินเนาะ มันสิมาใหญ่ งนตะนาง น้ำกัน แล้วมันสียาวทำเลิกบนนี้ทุกคน มันบ่ได้มีแดดไปเลยนะทุกคนเนาะล่มส่วนหลายเบิ่งหนนะวูดวูดวูดมาคือพายุสีเฮานี่แหละ นี่ใครจะมาช่วย มาได้เด้อจ้า ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วพี่ๆเอ้ยถ้าพี่ๆสีมานำกัน น่ะข้าวนะ นั่นหากระสอง สองแล้วก็ก้มก้มแล้วก็แก้แล้วบัดนี้ คือมาบานนี่ เหมือนลูกบอลเลย ว้าวน้องเกี่ยวมาผิดทาง ต้องเอาทางนอกนะทุกคน นี่ สีข้างทางนอกเอา นะเบิ่งกันว่ามันสีเอาสำเร็จเนาะจ้า นี่ตัวนี้เขาต้องได้ตัดอีกทุกคนฉันมันสิบ่ถึงพื้นไก่สิรอดออกได้ มีขั้นได้ตัดทางเลยแล้วจะเอาพามาอันตัดเอาน้ำหลังตัวนี้นะ ลมแห้งๆ ต้นมะกะถิน ถือว่ามันก็บ่ได้โหกไปเลยทุกคนเลย ลักนี้มันยังบ่อันนั้นคัก ยังบ่แน่นคัก ต้องหาขี้ดินถม เฮาสิเฮ็ดทุกปีเลยเลยทุกคนตะนางนี่นะ บ่ซันก็มันสิบ่เหลือทั้งนกนำ บินมากินข้าวนะ ผักปูผักปูยานะทรงสีงามสุดๆเลยพี่ๆไอ้ดินนี่มันดินเนื้อบ้านขี้เป็ดขี้ไก่ฝุ่นนะแบบ หลายสุดๆไปเลย แล้วโคเฮาก็เป็นอันนี้หน่อไม้ <laughs> แต่มันแก่แน่เลย เอามาเป็นได้อยู่นะทุกคนเนาะค้างกางไก่ซื่อๆถ้าเป็นคนหรือโง่ซื่อน่าจะไม่ไหว ไปกันต่อเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน ทางพูนเพิ่นก็มาข้างหน้าเพิ่นคือกันเนาะเพราะว่าหน้าเขามันติดกันนี่ข้างคือกันหน้าตีนบ้านตอนนี้เขามีลักมากระถินเรียบร้อยกกไม้มูนเฮ้ยเม็ดกกไม้ละมุดสามเธอยังได้ถือเอ้ยถูกแล้วนี่ตามันติดสูตรอยู่ว่าทุกคนตามมานะจ๊ะอ้ายบ่เคิงซ้ำเบิดก่อนแล้วบ่หอดลักซ้ำทุกคนต้องให้ลักหนึ่งอยู่นี่มันเบิดก่อนละพี่ละโค้งกระกระดออ้ายคือเห็ดโค้งแท้มันอยู่ไก่ไก่ยื้อกินบ่ถึงไอ้บอกโค้งเสื้อรักอันนั้นไปเลยไอ้บอกโค้งเสื้อกงอันมาอันมะขามไปเลยเดี๋ยวคนรักก็สิฮอดคุณเลยแหละอันนั้นนี้เลยบ่ไอ้ปลาไก่ไม่ใช่อันนี้ก็ได้ด้วยเนี่ยถึงยามันบ่เราสิกรอบแบบนี้ก็เลยทุกคน นี่ โอ้ สูงเติบด้วยนี่เราจำเลยอ๋อบ่ได้เด้อตัวนี้ มันห่าตัวนี้ทุกคนมันต้องมาแปลงน้ำหลังจ้ะถ้าไปเริ่มมาแต่ต้นเพื่อเลยทุกคน น่าพูดว่าล่มเลย ลมแท้ลมว้าลมแต่บ่ได้ครบแน่ <laughs> มาเป็นคำคมแล้ว เอาโต๊ะมัดเอาทุกคนเลย นี่ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยตรงนี้มันเหลือหลายเลย เสียดายจังเลย โต๊ะเราก็ซ้ำสิมัด เราก็สิจากโต๊ะนะอีกคนโต๊ะมัดเข้าให้ยังบ่ได้มีซ้ำ ตีนมันเขายังบ่ทันได้ไหม ฮะ พี่เลอ ยิปปี้ ไม่เข้าใจ ว่าพอ แป๊บนึงค่ะมัดอันนี้ก่อนถ่ายอันนี้ก่อน ถ่ายคลิป
ก็บ่แช่น้ำเลยนะ
แชร์แล้ว เออตัวนั้นบ่แม่น อ่าตัว มันเป็นหาดเป็นป้องเป็นป้องมาเลย ทำนาปลูกข้าว มาเด้อจ้ามาเด้อ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่ทุกคน จิ๊บจิ๊บนี่ ตอนเขาแช่น้ำไปอันนั้นตอนมานี่พัดมันเยอะแห้งเลยทุกคน ปะ ลุยกันต่อ เข้ากับเข้ากับเกตตัวเรื่องงามก่อนกัน <laughs> เข้าอยู่แล้วเนาะมีประโยชน์ของเขา เราสิมัดสามโมงเลยทุกคน เพราะอันนี้พัดมันห่านอีเมเพิ่นซ่อมเอา พอใช้ได้ก็ซ่อมเอาไปก่อนนะทุกคนนะ ซ่อมได้และซ่อมได้สู้ยาง นี่อันนี้ก็สิมัดเอาเหมือนเดิมก็เอาก็ได้ที่ของเธอตัวนี้คือต้นล้วนแท้ต้องหารักมาเสริมนิดนึงคนเอ้ย เอาไปเอาข้างเอาแนบเลยนะทุกคนนี่นี่นี่พอได้ข้างไก่ตัวนี้มันเอาสูงมาได้ตัวแข็งบ่คือแข็งนะเลยก็บ่ฮู้นี่งายุบเงาเยอะโพดหลายหลายทุกคนงานะงาสั้นดอกแต่มันแบบเอาตาหนังลงบ่ได้เขาก็ต้องใส่ไว้ก่อนนี่ <coughs> เสาตัวนี้ก็พี่เลิกกว้างแท้ กว้างเกินไปอีกแล้ว อันนี้เราสิเอาเฮ็ดเป็นตัวหั่นเนาะทุกคนเนาะ หั่นตานาง อยู่ทางรุมมัน มีเฮอมันอันอันนั้น เฮอมันเจ็บๆทุกคน นี่ ได้หลายเลยทุกคนเอ้ยนี่ เดี๋ยวซ้ำนี้ยังบ่พอ เราต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะพูนยังอีกบักหลายๆนึงยังบ่ทันแล้ว สูตรแนวนี้วิถีชีวิตบ้านๆของเรา ลมก็วูดๆมื้อเว้นนี่พัดฮ้อน ตื่นเช้ามาหนาวกลางเว้นฮ้อน เริ่มค่ำๆมาพัดลมแห้งอีกทุกคนเอ้ย นี่เนาะทุกคน จะมืดแล้ว เหลือบ่หลาย ได้อยู่ตัวนี้ ตัวนี้ลืมทับ โอเคทุกคน สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ได้มัดยืดแล้วเนอะ มันก็ได้แหละ อืม ตักขี้ดินใส่ก่อนจ้า โอเคเสร็จเรียบร้อยทุกคน นี่จ้าไอ้น้องเก๋กำลังทำการมัด
สภาพไม่ที่จะท้ายละ
<laughs> มัดมัดแล้วก็มัด แล้วก็มัดเองนะทุกคนเนาะ วันหาดก็มีตานางค่ะนะเป็นกำปั้นรถนี่ นี่ผลงานของเรา
เอาแย่งไม่ละแย่งมาอ้อมมา
โดยโดย เบิ่งทุกคนเบอร์ไหม ความแห้งลมนี่ ตอนนี้ก็นับได้แล้วว่าเป็นฤดูหนาวแล้วค่ะ เนี่ยต้นข้าว ลมวอยวอย พัดมาวอยวอยทุกคน มันมีก้อนหมอกก้อนเมฆเขาเลย อย่าพัดกับลมมาได้ลูกนะเด้อลมเอาโมเมนต์เข้า ลมก็ค่อยๆเนี่ยอย่าพัดมาแห้งหลายเข้าค่อยสินอนเลย กลางคืนนอนกลางเว้นนั่นลูกแค่นี้ โอ้ นี่จะทุกคนฟังนี่ก็ยังว่าทันแล้วเลยคือแบบยาวแห้งเลยกว้างแห้งเลย ไปฮอดพูนแต่เรายังไม่ทันได้ลักเบิด นี่ผู้ อันนี้ข้าวเขาเจ้าเลยทุกคนข้าวเขาเจ้ามันสีสุกก่อนแล้วเนาะ แดงก่อนข้าวหน้าน้องเก๋ข้าวหน้าน้องเก๋นะสั่งกระซ้ำนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันต่อเลย เยอะขามแล้วมันนี้กะ ย่างไก่ก็ยังหมดแล้วเลยเห็นแต่ลัก เป็นลักกระปูกระปูดไปนี่กะ บอกได้เลยว่ามื้อนี้ เป็นลมฤดูหนาวเรียบร้อยทุกคนเลย เฮาค้ำมานะลมวูดวูดบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าลมนะ แม่นไปเลยนี่ซักละโคเป็นแถวเป็นแถวไปเฮาเฮ็ดห่างๆนะทุกคนเนาะ แต่คันว่ามื้อนี้ก็แล้วบ่ก็คือแบบยังบ่แล้วคักนะทุกคนเนาะยังน้อยหนึงอยู่ฝั่งพู้นโซนพู้นเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิมาสืบต่อมื้อนี้เฮามื้อก่อนเริ่มค่ำแล้วนึ่งข้าวอ่าเฮ็ดกินต่อเนาะทุกคนเนาะ